ภาษาเทพ มีจริงไหม อันนี้ เราอาจจะได้เห็นกันอยู่บ่อยๆนะ ว่าคนนู้นคนนี้ออกมาพูดภาษาเทพอะไรอย่างนี้ และภาษาเทพของแต่ละคนก็อาจจะมี สำเนียงสำนวนที่แบบแตกต่างกันไป พูดไปแล้วพูดซ้ำใหม่ไม่ได้จะไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย ก็ จริงๆต้องบอกว่ามันเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะ ซึ่งถามว่า ถ้าจะถามว่ามันมีจริงไหม ในความเป็นจริงเลยนะ ต้องบอกว่ามันไม่มีอยู่จริงอะ คือจริงๆต้องบอกว่า เราเนี่ยผ่านมาทุกขั้นตอนอะ ภาษาเทพต้องบอกว่าจริงๆด้วยนะ ภาษาเทพเนี่ยจริงจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยตัวเราเองเนี่ย หลายปีก่อนตั้งแต่แบบ เริ่มเข้ามาอยู่ในวงการนี้ใหม่ๆ ที่แบบว่าเริ่มเข้ามาเรียนรู้ ถูกส่งให้เข้าไปเรียนรู้ในแบบต่างๆ รูปแบบต่างๆ ในทุกรูปแบบอะ เข้าไปอยู่ในหมวดหมู่นี้มาเหมือนกัน ก็ต้องบอกว่า ภาษาเทพเคยพูดออกจากปากเราอยู่เหมือนกัน เชื่อไหม เป็นเหมือนหลายๆคนอ่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นเหมือนหลายๆคนที่เป็นกันอยู่อ่ะ ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเข้าใจและเข้าถึงจริงๆ และต้องบอกว่าถ้าเรา ควบคุมจิตของตัวเองได้ ดีอย่างแท้จริง อาการพวกเนี้ยมันจะหายไปเองโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเรา ควบคุมจิตของตัวเองไม่ได้ และยังไม่เข้าใจความจริงให้ได้อย่างลึก ถึงแก่นแท้เนื้อในใจกลางที่ลึกสุดเนี่ย อาการต่างๆมันสามารถเกิดขึ้นได้ในแตกต่างลักษณะ และภาษาเทพเป็นอีกหนึ่งอาการ ที่มันเหมือนมันเป็นแบบ พื้นฐานอะ เป็นแบบ standard อะ ของคนหลงอะ นึกออกไหม คนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ มันเป็นพื้นฐานของการเรียนรู้ขั้นต้นอะ ต่อให้บอกว่าคนที่หลายคนอาจจะบอกว่า เอ้ย ก่อนหน้านี้เป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ เป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่อง ไสยศาสตร์ ความเชื่อต่างๆ สายมูสาย อะไรต่างๆ เป็นคนที่ไม่เชื่อเลย แต่อยู่ๆ วันดีคืนดีมันก็มีเหตุ อะไรสักอย่างหนึ่งเกิดขึ้นมา แล้วก็แบบกลายไปเป็นร่างทรง กลายไปเป็น หรือหลายคนอาจจะเรียกใน แบบเฉพาะของตัวเอง ออกมาในแบบต่างๆนะ ที่แบบ เฮ้ย ไม่ใช่ร่างทรงนะ แต่เป็นแบบเฉพาะในแบบต่างๆ ที่แล้วแต่จะเรียก ซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่าหมวดหมู่พวกเนี้ยมันคืออันเดียวกันของภาษาเทพนั่นแหละ คือมันไม่มีอยู่จริงอะ มันคือการควบคุมจิตของตัวเองไม่ได้นั่นแหละ มันคือการหลงจิตในแบบหนึ่งนั่นแหละ ถ้ามนุษย์ เข้าถึงเข้าใจในหลัก4ข้อที่เราพูดถึงอยู่บ่อยๆ ธรรมชาติ ธรรมดา เหตุผล และวิทยาศาสตร์ 4ข้อเนี่ย ถ้ามนุษย์เข้าใจเข้าถึงได้อย่างลึกถึงแก่นแท้ เนื้อในใจกลางที่ลึกสุดจริงๆเนี่ย ไออาการต่างๆน่ะมันจะถูกจัดระบบระเบียบ โดยอัตโนมัติโดยตัวมันเอง แต่ตราบใดที่คุณไม่เข้าใจ มันก็จะยังแบบเหมือนมันแกว่งอ่ะ การควบคุมจิตอ่ะมันก็ยังจะมันก็จะแกว่งไปด้วยอ่ะ นึกออกไหม ทีเนี้ยทุกอย่างมันจะเป็นไปแบบ การขับเคลื่อนทุกอย่างมันจะเป็นไปพร้อมๆกันอ่ะ มันจะหมุนไปพร้อมๆกัน เป็นล็อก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  เป็นขั้นเป็นตอนของมัน แต่ทีเนี้ยถ้าขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งที่มันยังไปติดอยู่ ไปติดอยู่ขั้นตอนพื้นฐานเนี่ย ควบคุมจิตตัวเองไม่ได้ ไม่เข้าใจพื้นฐานอะไรต่างๆ ลักษณะอาการต่างๆ มันสามารถเกิดขึ้นได้ ตามจิตใต้สำนึกเดิม ที่มันถูกฝังข้อมูลเอาไว้อะ ถูกฝังชิปเอาไว้อะ ตั้งแต่อดีตชาติ ตั้งแต่อะไรที่มันสะสมเอาไว้ในจิตใต้สำนึก ต่อให้จะบอกว่าในชาติปัจจุบันเนี่ยไม่มีความเชื่อเรื่องศาสตร์ต่างๆ หรืออะไรเลยก็ตามจะเป็นแบบโอ้โหเชื่อวิทยาศาสตร์มาหรืออะไรก็ตาม แต่ เมื่อถึงเวลาวันหนึ่ง จิตใต้สำนึกเดิม ซึ่งบวกกับเรื่องของวาระ ของการชดใช้ วาระของการต้องชดใช้ ในรูปของกรรม ในรูปแบบของอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะ มันจะมีวาระ มันจะมีตามเวลาของมันผุดขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เข้าใจและควบคุมจิตของตัวเองไม่ได้ มันจะเกิดสภาวะต่างๆเกิดขึ้นได้ สภาวะต่างๆมันจะสามารถเกิดขึ้นได้โดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่สามารถไปควบคุมมันได้ และเราเพราะเราไม่เข้าใจด้วยนี่แหละ เราก็เลยไม่รู้ว่าไอ้สภาวะที่มันเกิดเนี่ยมันเกิดจากอะไร และมันคืออะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยเหล่าบรรดาร่างทรงทั้งหลาย แล้วก็ภาษาเทพทั้งหลายอะไรพวกนี้จริงๆต้องบอกว่ามันไม่ได้มีอยู่จริงนะ เทพหรืออะไรก็ตามแต่คุณต้องทำความเข้าใจให้ได้ด้วยนะ มันอยู่ในหลัก4ข้อนั่นแหละ เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆที่มนุษย์คิดและเข้าใจว่ามีองค์นี้มีองค์นี้มีอย่างนี้มีอย่างงู้นรูปร่างลักษณะอย่างนี้ใส่เสื้อผ้าแบบนี้มีชื่อนั้นชื่อนี้ เทวดาชั้นนั้นชั้นนี้หรืออะไรต่างๆพวกเนี้ยก็ต้องบอกมันก็ไม่ได้มีอยู่จริงเหมือนกัน ทุกอย่างมันคือหลักวิทยาศาสตร์แต่มนุษย์ไม่เข้าใจแล้วไปตีความหมายผิดทั้งหมดอ่ะ อันนี้พอจะเข้าใจที่เราพูดไหม ทุกอย่างมันไม่มีอะไรเลย มันคือความว่างเปล่าในอากาศ ไม่มีแม้แต่ร่างกายสังขารนี้ ไม่มีชื่อเสียงเรียงนาม ไม่มีแบบ อะไรต่างๆ เทวดาชั้นนั้นชั้นนี้ก็ไม่มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชื่อนั้นชื่อนี้ เป็นสายนั้นสายนี้ แบบนั้นแบบนี้ก็ไม่มี มีแต่ความเชื่อที่มนุษย์ไปใส่ไปแต่งไปเติมไปเสริมไปเพิ่ม แล้วมันก็เลยกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มันไม่ได้มีอยู่จริงอ่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้มันไม่ได้มีอยู่จริงอ่ะ การที่แบบมีร่างทรงแล้วแบบทรงองค์นั้นทรงองค์นี้นู่นนี่นั่น มันก็ไม่มีอยู่จริงด้วย แต่มันคืออาการหลงจิต การควบคุมจิตของตัวเองไม่ได้ และมันก็เกิดเป็นภาษาเทพขึ้นมา ภาษาสมมุติอีกภาษาหนึ่งที่มันไม่ได้มีอยู่จริงอ่ะ ภาษาที่เราพูดอยู่เนี่ย ภาษาไทยเนี่ย ภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส ภาษา อินเดีย ภาษาอะไรก็ตามที่มีอยู่บนโลกใบนี้ มันก็คือภาษาสมมุติเหมือนกัน ถูกต้องไหม จะไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะไปยึดติดอย่างใดอย่างหนึ่งเลย มันก็ไม่ใช่ ทุกอย่างคือสมมุติหมดเลย แต่ทีนี้ปัญหาคือมนุษย์ไม่เข้าใจอ่ะ ว่าอะไรมันคือความจริง อะไรคือสิ่งสมมุติ มนุษย์แยกความจริง ความเท็จ ความสมมุติ ความมายา ความอะไรต่างๆ ออกจากกันไม่เป็น ยิ่งมาไม่เข้าใจในหลัก4ข้อที่เราบอกแล้วเนี่ย การที่จะแบบ เข้าใจในสภาวะธรรม ต้องแยกให้ออกด้วยนะ สภาวะธรรมกับสภาวะกรรม สภาวะธรรมก็อีกอย่างหนึ่ง สภาวะกรรมก็อีกอย่างหนึ่ง สภาวะการรู้เห็นการรู้แจ้งก็อีกอย่างหนึ่ง แต่ทีนี้ต้องบอกว่าคนที่แบบอยู่ๆแล้วแบบมีสัมผัสนู่นนี่นั่นดูได้กลายเป็นแบบ ร่างทรงองค์เจ้าอะไรต่างๆนานาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสภาวะกรรม ในช่วงขณะเวลาหนึ่งของชีวิต มันจะเดินทางมาตามเวลา มันคือกรรมอย่างหนึ่งนั่นแหละที่ต้องชดใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่เข้าใจไอ้หลัก4ข้อที่เราบอกเนี่ย สภาวะต่างๆที่มันเดินทางย้อนกลับมาตามเวลาให้เราทั้งหลายต้องได้ชดใช้เนี่ย ถ้าเราไม่เข้าใจอ่ะ มันก็จะเป็นไปตามสภาวะที่มันเกิดอ่ะ วิ่งไล่ตามจิตของตัวเองไม่ทันน่ะ เมื่อปล่อยให้จิตเป็นนาย เมื่อปล่อยให้กายเป็นบ่าว ร่างกายอ่ะ เมื่อจิตสั่ง ร่างกายพร้อมตอบสนองในทันที มันจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างได้ในทันที เป็น เมื่อจิตมันบอกว่าเราเนี่ยเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ ร่างกายพร้อมตอบสนอง หรือแม้กระทั่งแบบคนผีเข้าถูกผีเข้า มันก็เป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกเหมือนกัน วาระจิตที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ เมื่อไปอยู่ในสถานที่ที่มันเอื้อ หรือไปอยู่ในบรรยากาศที่มันเอื้อ หรืออะไรสักอย่างที่มันเอื้อ มีเพลง มีเสียงสวด มีอะไรสักอย่างขึ้นมา เอาละ จิตทำงานแล้ว จิตใต้สำนึกทำงานแล้ว ร่างกายพร้อมตอบสนองในทันที เพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจเรื่องจิตได้ดีเพียงพอ เข้าใจหลัก4ข้อได้ดีเพียงพอ อาการสภาวะต่างๆ เราจะเข้าใจ และจะควบคุมมันได้โดยอัตโนมัติ และทุกอย่างมันจะเป็นไปตามกลไกของมัน ไปตามฟันเฟืองโดยอัตโนมัติแต่ตราบใดที่คุณไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจหลัก4ข้อที่เราบอกธรรมชาติ ธรรมดา เหตุผล วิทยาศาสตร์ สภาวะต่างๆ มันจะเกิดขึ้นได้โดยอัตโนมัติ ภาษาเทพมีจริงไหม ไม่มี ไม่มีอะไรเลย มันคือการควบคุมจิตของตัวเองไม่ได้ แล้วมันก็จะออกมาเรื่อยเปื่อย ที่เรากล้าการันตีกล้าพูดนี่คือผ่านมาแล้วไง และที่ผ่านมานั่นคือมันอยู่ในแบบขั้นพื้นฐานชั้นเตรียมอนุบาลด้วยนะ ของการเรียนรู้ในหมวดหมู่ในการเรียนรู้ในแบบอย่างเงี้ย มันจะมีขั้นบันไดให้เดินก้าวไปเรื่อยๆ ทีเนี้ยมันอยู่ที่ว่าเราสอบผ่านในแต่ละขั้นหรือเปล่า หรือไปติดอยู่ตรงไหน หรือยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ย เราถึงได้บอกว่าเราผ่านมาทุกอย่างทุกขั้นตอนอะรู้หมดแหละว่าใครอเวนเจอร์ ท่านผู้วิเศษอะไรทั้งหลายที่เกิดขึ้นมามากมายบนแผ่นดินเนี่ย ที่เป็นกระแสไม่เป็นกระแสที่หรือใครก็ตามเห็นในสื่อต่างๆ คือถามว่าเวลาเรามองเห็นแล้วเนี่ย เราเข้าใจคุณหมดอะสาเหตุเพราะผ่านมาแล้วเองทั้งหมดนี่แหละ ถึงได้เข้าใจว่า อ๋อ อันเนี้ย คุณคนเนี้ยไปติดอยู่ตรงนี้ ไปติดอยู่ตรงนี้ สาเหตุเพราะไม่เข้าใจ ไปไล่ตะครุบจิตของตัวเองไม่ทัน ตะครุบการปรุงแต่งไปบังคับควบคุมจิต การปรุงแต่งของตัวเองไม่ทัน ไม่ได้ เวลาจิตมันสั่งการอ่ะ กายพร้อมตอบสนองในทันที เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากที่มนุษย์ทุกคนน่ะ ต้องระมัดระวังให้ดี ไม่เฉพาะผู้วิเศษอะไรทั้งหลายเท่านั้นนะ การปรุงแต่งจิตนี่มันสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกรูปแบบ ในขณะการใช้ชีวิตประจำวันในแต่ละวันก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นร่างทรงองค์เจ้าอะไรต่างๆ มีจริงไหม ก็ไม่มีจริง เพราะเทพเจ้าอะไรต่างๆ นานาอะไร มันก็ไม่มีจริงเหมือนกัน มันคือสิ่งที่มนุษย์ไม่เข้าใจนี่แหละ ภาษาเทพมีจริงไหม ก็ไม่มีจริงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรที่มันมีอยู่จริงเลย แม้แต่กายสังขารนี้ อะไรต่างๆ ตรงนี้ คือทุกอย่างคือความว่างเปล่าอ่ะ เพราะฉะนั้นมนุษย์ต้องไปทำความเข้าใจในทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีเสียใหม่ พึงระมัดระวังจิตของตัวเองให้ดีอ่ะ เพราะถ้าเมื่อใดที่คุณปล่อยให้มันสั่งการอ่ะ กายก็พร้อมตอบสนองในทันที ก็ เห็นเป็นกระแสอยู่กันบ่อยๆนะ ก็เลยวันนี้แวะมาพูดสักนิดหน่อยก็แล้วกัน